สวัสดีค่ะ พวกเราศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพยุห์ ค่ะสำหรับการประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ Lifelong learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้น ก็คือเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ จากที่เราเลือกมานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะกับสังคมในยุคนี้ ที่เราสามารถเข้าถึงความรู้และมีรูปแบบการเรียนรู้มากมาย ให้เราได้เลือกเรียน ดังนั้นความรู้ก็คือโอกาสและอนาคต เพราะความรู้ก็คือพาหนะที่สำคัญที่จะนำพาเราไปสู่จุดหมาย หรืออนาคตในแบบที่เราต้องการนั่นเองค่ะ
นี่ไง ห้องสมุดประชาชนกศนตำบลพยุห์ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ
อ่ะ
เดี๋ยว นี่นะคะก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอาหารที่ นักศึกษาสนใจเนาะนักเรียนสนใจ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ
น่าสนใจนะคะ
ขนมปัง อันนี้เคล็ดลับ เกี่ยวกับอาหาร อันนี้คือรวมสูตร
ยืมได้กี่วันคะคุณครู
ยืมได้5 วันค่ะ
น่าสนใจ
ค่ะ ถ้าจะส่งก็เป็นอาทิตย์ถัดไป ก็คือสมมติว่าแม่ยืมวันศุกร์นี้เนาะ ค่ะ อาทิตย์หน้าก็ต้องส่ง ภายในวันศุกร์ของอาทิตย์หน้าค่ะ
จะไปเรียนรู้อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
การบรรเรียนทำอาหาร
น้ำพริกก็น่าสนใจนะคะ น้ำพริก
ไม่อยากได้นะ
อ๋อ
อันนี้ทอดไข่ดาว
อันนี้ก็เมนูหอยนะคะ อันนี้เมนูหอย
ได้ชอบไหมหอยอะไรเนี่ย ชอบไหมคะหอย
ค่ะ
อันนี้เธอเนี่ยผัดขมๆเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็น
อะไรคะ
จัดดอกไม้ค่ะ
มันน่าสนใจดีนะคะ
แม่สนใจ มาค่ะมาจัดช่วยกันค่ะอันนี้จัดเสร็จแล้วค่ะพาน
มา
ค่ะ
นี้
อยากลองทำจังเลย
น่าสนใจจังเลย
เลย อันนี้จัดดอกไม้ไว้ใช้สำหรับงานต่างๆนะคะ งานศพก็ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
งานวัดงานวาเราไปช่วยเขาเราก็จัดได้นะคะ
เสียบข้างนอกข้างนอกก็คือยาวก่อน
ค่ะแล้วเสียบ ไล่ลำดับนะคะไล่ลำดับก่อนค่ะ
เสียบพอเป็นพิธีเนาะ
แบบยาวก่อน
จะไม่ใช้
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเคลื่อนที่เนาะ เกี่ยวกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต อันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ เนื่องจากว่าเราก็จะมีทั้งโรงเรียน แล้วก็จะมีทั้งนอก ก็คือเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของแม่ณัฐกมลนะคะ
จ้ะ
ซึ่งจะให้แม่ณัฐกมลนะคะ จะให้ความรู้เกี่ยวกับ พวกเรานะคะ ของในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นการปลูกถั่วลิสง ไม่ได้รดน้ำแต่ปลูกในระยะ3 เดือน เก็บผลผลิต ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่ปุ๋ยตอนแรกไถสองรอบ ปั่นสองรอบ ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ปั่นหว่านปูนขาวแล้วก็ปลูกเลย ผลผลิต
เอาสักได้ครึ่ง ยักได้หม้อหนึ่งก็ได้ สวยมากค่ะสวยงาม
สวยงามค่ะ
นี่นะคะจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็จะเป็นการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ เราก็จะมาดูว่าจะเป็นการเลี้ยงแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะ ก็จะให้คุณแม่แนะนำนะคะค่ะ
การเลี้ยงก็ไม่ยากค่ะ ให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว
ให้กินอาหารแล้วกินอาหารไหมคะ
มาดู อาหารมีแต่หญ้าอย่างเดียวค่ะ
ไม่แจกแต่ละคนนะคะ
ไม่ต้องแจกก็ได้
ไม่ได้
ตัวตั๊กแตน
ว่าไม่
บ๊ายบาย